ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ เอาละครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Siegeofmytra ครับ เกมนี้จะให้เพื่อนๆสร้างกองทัพขึ้นมาเพื่อออกไปต่อสู้กับ AI หรือต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นครับ เพื่อรับเหรียญรางวัลเป็นเหรียญของตัวเกมนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับหน้าเว็บไซต์ยังทำในส่วนของ White Paper ไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าหาก White Paper ของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวเกมนี้ให้ฟังอีกทีนึงนะครับ แต่ตอนนี้ทางโปรเจกต์ของเขาจะทำการเปิดขาย Presale ในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ จะเปิดขายแบบลดราคาด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวสร้างกองทัพออกไปต่อสู้ ผมคิดว่าควรจะเก็บของไว้หน่อยก็ดีนะครับสำหรับเกมนี้รันอยู่บน Wax Chain ครับ อันนี้นะครับจะเป็นรูปแบบของตัวเกมนะครับก็คือสร้างกองทัพออกไปต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามครับ เพื่อนๆสามารถเล่นเกมนี้ได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งบน PC ครับ ซึ่งสามารถเล่นได้หลายแพลตฟอร์มมากๆเลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างของ NFT ของเกมนี้นะครับ มีทั้งหมดระดับ Regular NFT กับ Golden NFT ครับ เพื่อนๆนะครับสามารถหาซื้อ NFT ของเกมนี้ได้ทั้งใน Atomic Hub หรือใน NFT Box เลยนะครับ เอาละครับสำหรับแพ็คที่จะเปิดขายในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะครับ จะเปิดขายอยู่ 2 แพ็คนั่นก็คือ Classic Booster Pack นะครับ แล้วก็ Golden Booster Pack นะครับ ในส่วนของ Classic Booster Pack นะครับ เมื่อเพื่อนๆซื้อไปแล้วนะครับ 1 กล่องนะครับ เพื่อนๆจะเปิดได้ 4 NFT เลยนะครับ นั่นก็คืออย่างแรกนะครับปราสาท อย่างที่2ครับคือฮีโร่ครับ อย่างที่ 3 คือทหารรับจ้าง และไอเทมอย่างที่4นะครับคือไอเทมเวทมนต์นะครับ โดยราคาขายนะครับเขาจะขายอยู่ที่ 18 ดอลลาร์ครับ เทียบเท่ากับ WAX ในตอนที่เขาเปิดขายนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถกดตรง pop chart ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะบอกนะครับว่ามีอัตราเปิดได้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งกล่องระดับ Standard นะครับก็มีโอกาสเปิดได้ระดับ Golden ด้วยนะครับ แต่อัตราออกค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ตารางนี้เลยครับสำหรับ Classic Booster Pack นะครับ ขายอยู่ทั้งหมดจำนวน 14,500 แพ็คนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับ แค่ 18 ดอลลาร์เองเท่านั้น ถัดมาครับ Golden Booster Pack นะครับ เพื่อนๆจะเปิดได้ 2 NFT คือ Castle นะครับ หรือปราสาทนะครับ กับพวกฮีโร่ทหารรับจ้าง หรือไอเทมเวทมนต์ระดับทองนะครับ แต่ตรงในส่วนที่2นะครับเขาจะทำการ random 1 NFT เท่านั้นนะครับ นั่นคือเพื่อนๆนะครับมีโอกาสได้รับฮีโร่ระดับทอง หรือทหารรับจ้างระดับทองนะครับ หรือไม่ก็ไอเทมเวทมนต์ระดับทองนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ตารางนี้เลยนะครับ ว่ามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่บ้างนะครับ นี่นะครับตารางนี้แต่เปอร์เซ็นต์เท่ากันหมดเลยนะครับ ก็ลุ้นๆเอานะครับสำหรับจำนวน Golden Booster Pack ที่เขาเปิดขายนะครับ คือเปิดขายแค่เพียง 200 กล่องเท่านั้นนะครับ แต่ราคาแพ็คก็ค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าหากใครมีงบประมาณนะครับ ก็สามารถเก็บซื้อแพ็คไว้ได้นะครับ จะเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้นะครับเพราะเปิดขายน้อยมากๆ หรือเพื่อนนะครับจะเก็บไว้เล่นเกมตอนเกมเปิดก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อนสามารถ manage ได้ด้วยตนเองเลยนะครับ ก็ถ้าหากใครที่ชื่นชอบเกมแนวสร้างฐานหรือสร้างกองทัพออกไปต่อสู้นะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ เพราะแหวกแนวกับเกมใน chain wax ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย